ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่อยากหาเงินเข้า True Money แอป Wallet มาใหม่ ตัวนี้เล่นไม่ถึง สาม วันถอนเข้า True Money Wallet ได้แล้วเล่นได้จริง ทุกคนลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติม แปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเช่นกันสำหรับการถอนก็ถอนให้เพื่อนดูแล้วถอนได้จริงเข้าไวมากๆ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากรับกิจกรรมของ True Money Wallet ฟรีๆนะครับดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอน ไม่เหมือนกิจกรรมเมื่อวานนะทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำการแจก Wallet ไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะ อี พี ที่แล้วนะทุกคนต้องดูเวลาในการรับส่วน อี พี นี้สำหรับใครที่มาก่อนรับก่อนได้เลยนะตัวนี้นะครับผมได้แจ้งไปในเพจชุมชนของช่อง Moto FOGAS เรียบร้อยแล้วนะทุกคนว่าจะมีการแจกช่วงสองทุ่มยี่สิบนาทีนะทุกคนภาพอันใดจะแปลกๆหน่อยนะตัวนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆกรอกรหัสก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะครับไม่งั้นพลาดแน่นอนจะมีรหัสให้เพื่อนๆกรอกอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับรับได้เฉพาะ Android นะถ้าเป็นของ iOS ก็คือไม่สามารถทำการรับได้ส่วนลิงก์ใต้ล่างคลิปนะคะจะเป็นแอปช่วยด้วยนะเพื่อจะถอนเข้า True Money Wallet ของเรานั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการรับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ไม่จบพลาดแน่นอนนะทุกคนสำหรับใครที่ได้เมนต์ใต้ล่างคลิปหน่อยละกันบางคนอาจจะได้เยอะบางคนอาจจะได้น้อยสำหรับใครที่ได้นะครับจะได้รับเป็น True Money Wallet แต่ถ้าใครพลาดนะเพื่อนๆจะได้รับเป็นเหรียญแทนเพื่อถอนเข้า True Money Wallet ในแอปหาเงินนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป Go Daily เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับใครที่กดเข้ามาแล้วนะดูคลิปนี้ให้จบนะครับมีวิธีการรับแล้วก็มีวิธีการกรอกอยู่นะครับรหัสมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับในการรับแล้วก็ในการถอนเข้า True Money Wallet ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครนะครับที่ใส่ทันนะจะได้รับเป็น True Money Wallet แต่ถ้าใครใส่ไม่ทันเพื่อนๆจะได้รับเป็นเหรียญแทนเหรียญตัวนี้นะเราสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะให้เพื่อนๆนะครับสังเกตตรงนี้นะครับสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ตอนนี้ผมมีอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าล้านกว่าเหรียญนะครับโคตรเยอะเลยแหละนะเล่นนานพอสมควรนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอินกันก่อนนะครับนี่เช็คอินตรงนี้นะครับก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับการดูวิดีโอนะครับจะเป็นการดูวิดีโอทั่วไปนั่นแหละนะครับจะอยู่ในหน้าหลักนะครับเมื่อหมุนตามเข็มนาฬิกาครบหนึ่งรอบก็จะได้รับ คะแนนกลับมานะเลื่อนลงไปเรื่อยๆสังเกตด้านขวามือนะมาลองดูว่าเราจะได้รับกี่เหรียญกัน ทำการกดคลิกรับได้รับอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนโคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับให้เพื่อนนะฮะทำการกดคลิกที่การถอนนะครับนี่เราสามารถถอนคะแนนเพิ่มได้ด้วยนะทำการกดคลิกที่ถอนนะครับโอ้โหได้รับเพิ่มอยู่ที่ สามพัน กว่าคะแนนคะแนนของเราตัวนี้นะครับก็รอนานพอสมควรอยู่นะเพราะมีการดูวิดีโอตรงนี้ด้วยทำการกดคลิกกาออก ให้เพื่อนทำการกดคลิกกาออกอีกครั้งก็จะได้รับเหรียญแบบนี้กลับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะคะสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet นะครับก็จะเป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยบาทสำหรับใครนะครับที่ถอนเข้ามาใหม่ๆหรือเล่นใหม่ๆนะครับถอนขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทนั่นแหละนะครับแล้วก็สูงสุดในการถอนนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอนออกก่อนนะครับจำนวนสองร้อยบาทหาทำการกดคลิกที่ถอนนะครับหลังจากนั้นตรวจเช็คเบอร์ wallet ของเพื่อนให้ดีนะว่าถูกต้องหรือเปล่าให้เพื่อนๆทำการกดยืนยันการรับนะฮะทำการกดติ๊กนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรม อัตโนมัตินะครับหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองทำการกดคลิกส่งโอเคนะครับทำการกดยืนยันการแลกรับก็ถอนไปแล้วสองร้อยบาทนะครับสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ก็เหลืออยู่ที่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนั่นเองมาดูกันนะครับสำหรับการรับนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่โปรไฟล์ได้เลยหลังจากนั้นจะเจอแบบนี้นะครับโค้ดอั่งเปานี่จะมีคำว่าโค้ดอั่งเปาอยู่นะทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยหลังจากนั้นจะเจอแบบนี้นะครับด้านบนถ้าเพื่อนๆได้เหรียญนะครับจะ ได้ถอนเข้า True Money Wallet นะครับในรูปแบบคะแนนตามรูปแบบตามเนื้อเรื่องเลยแต่เพื่อนๆสุ่มได้ True Money Wallet เพื่อนๆสามารถถอนได้ทันทีได้เลยนะมาลองดูกันด้านบนนะครับก็จะเป็นรายชื่อของบุคคลที่ได้ทำการถอนออกไปนะครับมีทั้งเหรียญมีทั้ง True Money Wallet ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูประวัติกันก่อนนะครับการถอนของผมนะครับที่ถอนสูงสุดนะทุกคนหรือสุ่มได้สูงสุดจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูส่วนต่ำสุดที่ผมสามารถถอนออกมาได้นะจะอยู่ที่สามบาทโอ้โหโคตรน้อยเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับให้เพื่อนๆนะคะทำการกรอกตามนี้ได้เลยนะทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยนะมีทั้งตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขอาราบิกนะครับให้เพื่อนใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ สอง ห้า N W M O แล้วก็ T ใหญ่นะครับ มีแค่นี้นะทุกคน สอง ห้า N W M O T นะครับ มีแค่นี้นะ ส่วนตัว T เนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนสุ่มได้เลยนะฮะทำการกดคลิกแลกรับตรงนี้นะ ก็จะเป็นการสุ่มเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ขึ้นอยู่กับการสุ่มของเพื่อนๆด้วยนะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกแลกรับตรงนี้เข้าไปได้เลยทำการกดคลิกแลกรับ มารอลุ้นว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ เราได้รับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท บวกจากของเดิมก็เป็น สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดถอนเงินตอนนี้นะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกเป็น True Money Wallet แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น Binance นะค่อนข้างที่จะถอนยากพอสมควร ให้เพื่อนๆเลือกเป็น True Money Wallet ได้เลย ให้เพื่อนๆทำการกดยืนยันการแลกรับตรงนี้นะทำการกดคลิกถอน หลังจากนั้นจะเจอโปรดยืนยันข้อมูลต่อไปนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนทำการกดยืนยันไปได้เลย ตอนนี้ผมก็ได้ไปยืนยันเป็นที่เรียบร้อย ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆทำการกดยืนยันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อย ใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วัน มาดูที่ประวัติการถอนของเรากันดีกว่านะครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากรับนะครับ ลองไปใส่ตามนี้ดูได้ มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครที่ได้อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะได้เยอะกว่าผม บางคนอาจจะได้ สิบ บาท สิบห้า บาทขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของเพื่อนแล้วก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มของเพื่อนๆด้วยละกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet สำหรับใครที่อยากเล่นลองไปเล่นดูได้นะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ